สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์หรือ LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับเพราะว่าผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 17 ธันวาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นร้านค้าพเนจรสีสันแห่งชีวิตนั่นเองการันตี1 skin ถาวรใน 150 คูปองนะครับผมก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนะครับผมก็สำหรับ skin ที่โชว์ครับเป็น skin ของยานนั่นเองนะครับผมในกิจกรรมนี้นะครับผมจะแบ่ง skin เป็นด้านซ้ายมือนะครับผมเป็นตาเชิญ skin สุด cool นะครับขวามือเป็นตาเชิญ skin พิเศษนะครับผมแล้วก็ข้างบนเป็นตาเชิญ skin สดใสนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมจะการันตี1 skin แน่นอนใน150 คูปองนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมกันเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู skin ทางด้านซ้ายมือก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นตาเชิญ skin สุด cool นะครับผม ก็ไปดูกันเลย อย่าง skin แรกนะครับผมเป็น skin นี้นะครับผมเป็น skin ของยานะครับ limited สีเหลืองนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ skin นี้และอีก skin หนึ่งนะครับผมเป็น skin ของอาเลนนะครับผมเป็น skin นี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ทางด้านซ้ายมือนะครับผมต่อไปพาไปดู skin ทางด้านขวามือนะครับเป็นตาเชิญ skin พิเศษนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น skin แรกนะครับผมเป็น skin ของคาเฟนี่นะครับผม skin นี้นะครับเป็น skin ระดับ legend นั่นเองนะครับ และอีก skin หนึ่งเป็น skin ของไบค์นะครับผมเป็น skin AAC 2021 นะครับ skin นี้ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ทางด้านขวามือนะครับผมต่อไปพาไปดู skin ข้างบนนะครับเป็นตาเชิญ skin สดใสนั่นเองนะครับผม skin แรกก็จะเป็น skin ของลาวิลนะครับ skin นี้นะครับ limited สีม่วงนะครับผม และอีก skin หนึ่งเป็น skin ของวีล่านะครับ limited สีม่วงเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับ skin ข้างบนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนี้กันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยนะครับผมร้านค้าพเนจรนะครับตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาถึงวันที่ 20 ธันวาคมเท่านั้นนะครับในการเล่นนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่1คูปองนะครับผมครั้งที่ 2 5 คูปองนะครับครั้งที่ 3 9 คูปองครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งละ 15 คูปองเนาะครั้งที่ 6 ก็ 15 คูปอง ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งละ 20 คูปองนะครับครั้งที่ 9 25 คูปอง ครั้งที่ 10 25 คูปองนะครับครั้งที่ 11 199 คูปอง แล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 12 อยู่ที่ 349 คูปองนั่นเอง โอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ 1%เท่านั้นนะครับผมคัมภีร์ขั้นสูงอยู่ที่ 8%นะครับลูกแก้ว 13% โทรโข่ง 7.5% บัตรเปลี่ยนชื่อ 7.5% แล้วก็อีโมจิหรือว่าเอฟเฟกต์อยู่ที่ 63% นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับผมในการสุ่มนะครับผมทั้งหมด 150 คูปองเพื่อการันตีไปเลย 1 สกินถาวรนะครับมาลุ้นกันว่าเราจะได้สกินทางด้านซ้ายมือขวามือหรือว่าข้างบนนะครับผมมาลุ้นกันดูนะครับโอเคไม่รอช้าผมก็ทำการสุ่มเลยนะครับผมครั้งที่1นะครับ1คูปอง ครั้งที่ 1 ก็ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับผมต่อไปครั้งที่2นะครับ5คูปอง ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะครับครั้งที่3นะครับ ได้เป็นอีโมจินะครับผมครั้งที่4นะครับผม ได้เป็นลูกแก้วนะครับครั้งที่5ก็15คูปองนะครับ ได้เป็นโทรโข่งนั่นเองนะครับผมต่อไปครั้งที่6แล้วนะครับผม ครั้งที่6ได้เป็นอีโมจินะครับผมครั้งที่7นะครับ ครั้งที่7ได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับผมครั้งที่8นะครับ20คูปอง ได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะครับผมต่อไปครั้งที่9นะครับ ได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่10มาลุ้นกันว่าเราจะได้ฝั่งไหนนะครับผม ได้เป็นข้างบนนะครับเป็นตาลเชิญสกินสดใสนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำการเลือกกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็จะทำการเลือกเป็นสกินของลาวิลนะครับผมสกินนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับสกินนี้ในราคา150คูปองนะครับผมก็เป็นสกินระดับ limited สีม่วงเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้รับชมกันนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ